ขอเชิญร่วมบุญวางศิลาฤกษ์หอระฆังวัดท่าปอใต้หมู่ที่ 5 ตำบลวังว่าอำเภอตะบันหินจังหวัดพิจิตรระหว่างวันที่ 8 และ 9 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2560 ในวันที่ 9 กรกฎาคม เริ่มเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีขอเชิญทุกท่านร่วมฟังเทศน์อานิสงส์สร้างหอระฆังโดยทีมงานพระเดชพระคุณพระอาจารย์สนอจากวัดวังวารีพร้อมด้วยกับปี่พาทย์วงก้านกล้วยสนุกสนานกับการฟังเทศน์แหล่ฟังแล้วมีความสุขเวลา 11 นาฬิกา 9 นาทีขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีบวงสรวงใหญ่หลังจากนั้นในเวลา 12 นาฬิกา 9 นาทีขอเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมจักรจนถึงเวลา 13 นาฬิกา 19 นาทีเข้าสู่พิธีวางศิลาฤกษ์อย่าลืมสร้างบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ร่วมวางศิลาฤกษ์ร่วมสร้างหอระฆังยิ่งสร้างยิ่งดังยิ่งสร้างยิ่งมีชื่อเสียงที่วัดท่าปอใต้หมู่ที่ 5 ตำบลวังว่าอำเภอตะพนหินจังหวัดพิจิตร